สวัสดีครับ เรากลับมาจากประชุมเราก็จะพาเด็กๆไปกินอะไรครับ
ชาบู
ชาบู
น้องบอกเอง
น้องบอกเองว่าไงครับ
กินอะไรครับ ชาบู
ชาบู โอเค Let's go หิวไหม บ๊ายบาย ไปเจอกันที่ร้าน Let's go โอ้ไปเลยนะฮะ บ๊ายบาย เราก็จะพาเด็กมาที่นี่นะครับ ถึงแล้วชาบูอุ๊บเป็นต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันเลย เด็กน่าจะหิวกันแล้วนะครับ หลังจากที่จัดประชุมมาแล้วก็พาลูกๆนะครับ ในวันอาทิตย์มาทานข้าวกันไปเลยนะจ๊ะ ปึ๊บ นั่นน่ะเด็กนั่งนู้นแล้วนะฮะ มาแล้วมาแล้วอลินอารันมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวสั่งกับข้าวก่อนนะครับนี่คุณแม่ก็สั่งของแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาเด็กๆไปตักกับข้าวกันก่อนไปเร็ว
เอาต้มยำด้วยไหม
ตักสั่งมาเลยจ้ะไปพาดีไปสั่งกับข้าวกันเอาเราไปไหมลูก ไปเดี๋ยวพาเด็กไปสั่งข้าวก่อน นี่โอ้อลินมาหลายรอบแล้วนะครับร้านนี้แล้วก็วันนี้เราก็มากินอาหารกันไปไปนะครับ มาติดตามช่องน้องอลินอลันด้วยนะครับนี่มีอะไรบ้างอลินอยากกินอะไร มีซูชิด้วย อะไรครับอลันด้วยนะฮะเอาอะไรครับลูก อันนั้นค่อยกินหลังนี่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 มีซูชิด้วย มีน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวให้เด็กเลือกกันก่อนละกัน โอเค น้ำครับ เดี๋ยวกดน้ำให้ไปเดี๋ยวเราเลือกของก่อนนะครับ
แม่ตักไปให้นะ
โอเคนะครับ ประมาณนี้ มาแล้วนะครับ นี่โอ้โหนะฮะเด็กๆก็พร้อมทานนะครับ เดี๋ยวเราไปทานกันดีกว่า นี่อลินกินอร่อยไหม ไหนอลันเคี้ยวป๊บๆอร่อยไหมครับงอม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 อร่อยมากเลยนะฮะ เดี๋ยวก็มานะครับ เดี๋ยวเราสั่งเพิ่มเนาะอันนี้เป็นแค่ออเดิร์ฟออเดิร์ฟนะครับครับเต็มปากเลยเนาะอิ่มไหมครับ อร่อยไหม อร่อยไหมครับอลันโอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะฮะเดี๋ยวเราสั่งอาหารเพิ่มก่อนนะครับ แล้วก็ปิ้งกันก่อนนะครับ นี่ มาแล้วนะครับ มาชั้นใหญ่โตเลย อร่อยไหม อร่อยไหมโอ้โหกินเต็มปากเลยนะฮะ
เต็มปากเลย
<laughs>